สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ วันนี้เรายังมาอยู่ในเรื่องของ Friend Class นะครับผม ถ้าสมมุติว่าคุณต้องการให้ฟังก์ชันหนึ่งเนี่ย แค่ลำพังฟังก์ชันฟังก์ชันเดียวในคลาสเนี่ย เป็น friend กับ simple เนี่ยนะครับไม่คุณไม่ต้องการให้ทั้งหมดในคลาสเนี่ย เป็น friend กับ simple เราจะต้องทำยังไงนะครับทำไมจะต้องเป็นอย่างนี้ สมมุติตัวอย่างก่อน สมมุติว่าคุณไม่ใช่มีแค่คลาส simple อันเดียว คุณมี simple หนึ่ง simple สอง simple สาม นะครับผม แล้วทุกครั้งที่คุณทำการ set เนี่ย set simple หนึ่ง หรือว่าจะเป็น simple สอง หรือว่าจะเป็น simple สาม ก็คือเนี่ย คุณต้องการให้เก็บทุกครั้งที่คุณเซตไว้ในที่ตรงนี้นะครับผม ใน private คุณมี x อันนึงที่คอยทำการเก็บค่าทุกครั้งที่คุณเซตนะครับผม แล้วคุณก็จะมีฟังก์ชันอีกอันนึงก็คือว่า cal นี่ครับ ฟังก์ชัน cal เนี่ยไม่มีอะไรมากแค่ print x ออกมาเฉยๆนะครับผม ซึ่งก็หมายความว่า โอเคนะ ไอ้ cal เนี่ยมันไม่ยุ่งเกี่ยวกับ simple เลย แล้ว cal เนี่ยก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับ simple หนึ่ง simple สอง simple สาม มันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรทั้งนั้นนะครับผม และคุณไม่ต้องการให้ cal เนี่ยมันมาเป็น friend กับตรงนี้นะครับ วิธีทำก็คือว่าคุณแค่ประกาศว่าไอ้ set ตรงเนี้ยมันเป็นแค่เอา friend ของ simple อย่างเดียวนะครับผม ดังนั้นแทนที่จะบอกว่า friend class เป็น class ทั้งหมดนะครับ ก็บอกว่าให้เป็น friend function ตรงนี้เฉยๆนะครับผม ผมจะลองรันดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะรันผ่านนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรใช่ไหมครับ เราแค่เพิ่มฟังก์ชัน เพิ่ม member เข้ามา แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันเข้ามา ซึ่งไม่มีปัญหานะครับ จากนั้นแทนที่จะเป็นคลาสทั้งหมด ผมบอกว่านี่นะ ไม่ใช่คลาสนะ แต่ว่าเป็นแค่ฟังก์ชันเฉยๆนะ แต่ว่าเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในคลาส basic นะ แล้วฟังก์ชันนั้นนะมีชื่อว่า set แค่นี้นะครับผม แล้วฟังก์ชัน set เนี่ย declaration ของมันก็คืออันนี้นะครับผม แค่นี้แหละครับ แค่นี้ก็จะเป็นการบอกให้ได้รู้แล้วว่า นี่นะ ในส่วนของเป็น friend นะ เป็นแค่เฉพาะ void set ซึ่งเป็นอยู่ในส่วนของ basic ตรงนี้ก็คือตรงนี้นะครับผม เฉพาะฟังก์ชันนี้เท่านั้นที่เป็นเพื่อนกับ simple ดังนั้นไอ call ไอ cal เนี่ย มันก็ไม่สามารถมาใช้ x ใน simple ได้ แค่นี้ครับ ผมจะลองรันดูนะครับ มันก็จะขึ้น error ขึ้นมาอีก error บอกว่า เห็นไหมครับ basic ไม่ได้ declare ในนี้ แล้วก็ว่าใน member function basic set set เนี่ย มันก็ไม่ได้ declare ในนี้นะครับผม เอาเลยสิครับปัญหาคือยังไง ถ้าเราต้องการให้มันเห็นว่ามันมีอันนี้อยู่นะ เราจะต้องบอกมันก่อนใช่ไหมครับว่าอันนี้รูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะทำการย้าย class basic มาไว้ข้างบนตรงนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นมันก็จะเห็นแล้วว่า โอเคนะ set กับ void set ของ class basic เนี่ย มันอยู่ในนี้นะ รูปร่างหน้าหน้าตามันเป็นแบบนี้นะ ดังนั้นคุณถึงสามารถเรียกใช้ตรงนี้ได้ โอเคครับ ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ มันก็ไม่ได้อีกมันบอกว่าเพราะว่าในส่วนของ basic เนี่ย มันก็เรียก simple เหมือนกัน แล้วมันไม่รู้ว่า simple นี้คืออะไรใช่ไหมครับผม simple นี่เป็น int เหรอ เป็น double เหรอ หรือว่าเป็น type def เป็นอะไรใช่ไหมครับ เราจะต้องบอกว่า simple นี่นะ มันเป็น class นะครับ เราก็จะต้องบอกก่อนว่านี่นะ class ถ้าสมมุติว่าผมจะเอา copy ทั้งหมดมาไว้นี้ ตรงนี้ใช่ไหมครับผม ผมย้ายตรงนี้มาไว้ข้างบน มันก็เข้าปัญหาอีหลอบเดิมอีก ถูกหรือเปล่าครับ มันก็บอกว่า อ้าว ตรงนี้มันก็เป็นแบบนี้อีกนะครับ มันก็แข่งกันไปแข่งกันมาไม่จบสักทีนะครับผม สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าอย่างแรกเนี่ย เราเอาตรงนี้มาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม ซึ่งก็คือว่า เราจะเอา basic มาไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเมื่อ compiler วิ่งมาถึงตรงนี้มันมันรู้ว่านี่นะไอฟังก์ชันตรงนี้มันเป็น friend นะ ดังนั้นมันจะต้องเจอ definition ตรงนี้ก่อน โอเคครับ สิ่งที่คุณต้องเจอก็คือ definition ก็คือว่าเราตั้งค่าไว้ตรงนี้ก่อน ซึ่งก็คือ set ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่า set เนี่ยมันต้องการรู้ว่า simple เนี่ยมันคือ class โอเคครับ เราก็จะต้องทำการ forward declaration นะครับ วิธีการ forward declaration ก็ไม่ยากครับ ก็แค่ว่าบอกว่ามันเป็น class นะ แล้วตรงนี้ simple นะครับ compiler ก็จะดูแล้วว่า อ๋อ simple นี่นะ มันคือ class นะ ดังนั้นในเมื่อ compiler รู้ว่า simple มันคือ class มันก็จะไม่มีปัญหานะครับ มันก็จะวิ่งมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วพอมันเจอ set มันก็ว่า อ๋อ simple นี่คือ class นะ โอเคครับ ไม่เป็นไร พอมันรู้แล้วไง มันก็จะ มัน compiler มันก็จะผ่านผ่านผ่าน พอมันมาเจอ simple ตัวนี้อีกปุ๊บ โอเคครับ ในเมื่อถ้ามันต้องการข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ simple ไว้ตรงนี้ เอา class ตรงนี้มันก็จะมาเสิร์ฟไว้ให้ทีหลังนะครับ มันก็รู้ว่า อ๋อ n ตรงนี้นะมันมี x นะ แล้วพอมันวิ่งมาถึง public compiler ก็จะรู้ว่า อ๋อ ตรงนี้เป็น constructor นะ มันก็จะเอาเพิ่มเข้าไปให้นะครับผม แล้วพอมันวิ่งมาเจอตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าว basic set simple n ตรงนี้ มันรู้แล้วว่าโอเคนะ มันเจอมาก่อนแล้วไง เพราะว่า set simple n เนี่ย มันเคยเจอมาแล้วตรงนี้นะครับ มันก็จะเลยรันผ่าน ผมจะลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะรันผ่าน แล้วถ้าสมมุติว่าเราต้องการเปลี่ยนใหม่ล่ะ เราต้องการให้สมมุติว่าเราทำการเป็น forward แบบ basic ใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือว่าอันเดิมของเราเราไม่มีอันนี้ใช่ไหมครับ แล้วอันเดิมของเราก็คือว่ามี basic อยู่ในข้างล่างของ simple นะครับผม ผมจะมาวางไว้ข้างล่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือแบบที่เราทำมาแรก ๆ ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเรารันดูแบบนี้มันบอกว่ามันไม่เจอ basic ตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าเราทำการ declaration basic แบบ forward ล่ะ แบบนี้นะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมจะลองรันดูนะครับ มันก็ไม่เจออีก เห็นไหมครับ คุณบอกคุณสังเกตเห็นเพราะว่าตรงนี้นะ มัน incomplete type นะ มันรู้แค่ว่า basic เนี่ยนะมันเป็น class ถูกไหมครับ แต่ว่ามันไม่รู้ว่าใน basic เนี่ย ใน class basic เนี่ย มันมีฟังก์ชันอันนี้ใช่ไหมครับผม มันไม่รู้ไง เพราะแล้วมันก็พยายามหาว่ามันจะอยู่ตรงไหน แค่นี้ครับ มันก็เลย error นะครับผม คือถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า นี่นะมันรู้แค่ว่า basic นี้เป็น class แต่ว่ามันไม่รู้ว่าอ๋ออันนี้คือฟังก์ชันตรงนี้มันอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ มันเป็น friend เพราะว่ามันยังไม่เห็น definition ของ basic เลยใช่ไหมฮะแล้วแล้วมันมาเจอว่าเอา basic set เอามาได้ยังไงใช่ไหมครับ มันจะต้องเห็นตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะต้องเห็นว่า basic เนี่ยนะมันมี set นะ ดังนั้นตรงนี้มันถึงจะเรียก friend ได้นะครับผม หรือมาสรุปสั้นๆกันอีกทีนะครับ ก็อย่างสมมุติว่าตรงนี้มันบอกว่าโอเคนะ นี่เป็น class basic นะ โอเคมาได้ไม่มีปัญหา simple run มาวิ่งมาถึงตรงนี้ พอมาเจอปุ๊บ อ้าว basic set ตรงนี้มันมีมันมี declaration ของ basic นี่นา แต่ว่า เฮ้ย จะชัวร์เหรอโกหกกันหรือเปล่า เพราะว่าพอเราวิ่งไปถึงอีกทีนึงอาจจะอ่า basic อาจจะไม่มีฟังก์ชัน set ก็ได้นะครับผม มันก็เลยไม่ยอมรับไงครับ แต่แต่ถ้ามันรู้ว่า อ๋อ basic เป็น class นะ แต่ว่าใน friend ตรงเนี้ยมันเป็นแค่ class แล้วก็ basic แบบนี้นะครับผม มันก็จะบอกว่าโอเคไม่มีปัญหา เพราะว่าตรงนี้ basic เป็น class แล้วพอมันเจอว่าอ๋อ friend class basic ตรงนี้มันก็คือ basic ครับผมก็จะไม่มีปัญหานะครับ เห็นไหมครับผม แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราทำการแบบนี้คุณจะสังเกตเห็นว่าเหมือนที่ผมได้อธิบายเมื่อกี้ครับ ขอย้ำกันอีกทีนึงก็คือว่า ตรงเนี้ยมันไม่ใช่คลาสนะครับผม มันเป็นอ่า interface ในส่วนของ basic ซึ่ง compiler มันยังไม่รู้ว่า interface ของ basic คืออะไร มันรู้แค่ว่า basic คือ class มันยังไม่ได้เห็นส่วนนี้เลย ในเมื่อมันยังไม่เห็นส่วนนี้ มันจะมาใช้อันนี้ได้ยังไง ถูกไหมครับผม นั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมมันรันไม่ผ่าน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราทำเป็นแบบนี้นะครับผม เราทำเป็นแบบนี้ โอเค แล้วเราเอาไว้ เอาตรงนี้ไว้ข้างบนนะครับผม ผมเอาตรงนี้ไว้ข้างบน อ้าว แบบนี้นะครับผม อีกแล้วนะครับ ผมก็จะลากตรงนี้ไว้ข้างบนตรงนี้ โอเค ถ้าเป็นแบบนี้ เรารันไม่ผ่านใช่ไหมครับ เราต้องบอกว่ามันมีคลาสของ simple อยู่ แบบนี้นะครับ ถ้าผมรัน มันก็จะรันผ่านนะครับ คุณก็อาจจะถามว่า อ้าว ในเมื่อตรงนี้มันรู้ว่า simple เป็นคลาส แต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้เจาะจงไงบอกว่า อ๋อ simple นี่ simple นี่เป็นคลาสนะ อันนี้มันก็คือสร้างแค่สร้าง object ของ class simple เท่านั้นเองนะครับผม ส่วนว่าใน class simple เนี่ยมันจะมี interface จะมี private อะไรบ้าง compiler มันจะ supply อันนี้ให้ทีหลังนะครับผม เข้าใจนะครับ โอเคครับแล้วมีอะไรสงสัยสอบถามได้ข้างล่างนะครับ ผมยินดีที่จะตอบคำถามคุณทุกข้อ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดี